ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ จากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล จากบทความที่ชื่อว่าขี่ช้างจับตั๊กแตน ในตอนที่ 2 โดยมีข้อความดังนี้ครับ แต่ตัดต้นไม้ต้นเดียวบุกรุกที่2งานนำทัพลงไปเอง มันเหมาะมันควรไหมครับ คดีเล็กๆแบบนี้ ผู้ต้องหาไม่กี่คน แถมหลักฐานก็ ดูได้ตามคลิปไม่ใช่คดีซับซ้อนอะไร คนทำผิดก็แค่ชาวบ้าน มารับจ้างตัดต้นไม้ ไม่มีนายทุนหนุนหลัง คดีแค่นี้ตำรวจ พื้นที่ถ้าทำคดีไม่เป็นก็ย้ายไปเลย มีทั้งหัวหน้า ฝ่ายสอบสวน ผู้กำกับ อัยการอีกชั้น ทำไมคดีแค่นี้เขาจะทำไม่ได้ เป็นหน่วยงานใหญ่แต่มาทำเรื่องเล็ก ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย แถมทำคดีแบบ ถูกกดดันจากสื่อ บางคนแบบตำรวจจะทำอะไรก็รู้ล่วงหน้า เหมือนว่าทำตามที่เขาชี้นำ เพื่อให้เห็นว่าตำรวจเป็นตัวของตัวเอง ทำตามกฎหมายและ อำนาจหน้าที่ โยนคดีกลับไปให้ท้องที่เขาทำคดีต่อ มันคือความถูกต้อง ยุติธรรม ครับท่านผู้การ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล จันทร์ที่ 5 เมษายน 2564 ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่า ขอบคุณโพสต์ดีๆ ที่อยู่เคียงข้างชาวบ้านตาดำๆค่ะ ทนายนิทัศน์ ขออนุญาตนำไปพูดคุยในไลฟ์สดที่ช่องมุกดาไกลบ้านด้วยนะคะคืนนี้ ถัดมานะครับบอกว่า เจ้าหน้าที่ตกเป็นเครื่องมือไอ้จุดๆๆช่างน่าสมเพชลดตัวลดศักดิ์ศรีลงมาเล่นชาวบ้าน ถัดมานะครับบอกว่าคดีที่กกอกแต่ละคดีและเจ้าหน้าที่มาเป็นร้อย เฮ้อ ถัดมานะครับบอกว่าเจ้าหน้าที่คงจะกลัวสื่อใหญ่ เอาไปโจมตีกลัวสังคมจะเอาไปเป็นประเด็น เลยต้องขนเจ้าหน้าที่ออกมาเป็นกองทัพ เพราะรู้อยู่ไปบ้านกกอกสื่อใหญ่รอทำข่าวเพียบ จะได้โชว์ผลงานฮ่าฮ่าฮ่าแต่หารู้ไหม คนดูเขาดูแล้ว พูดคำเดียว อายแทน เอาละตอนนี้น่ะ มาถึงคดียูทูบเบอร์เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ โอนคดีถึงกรุงเทพมหานคร FC ที่เห็นความยุติธรรม พร้อมช่วยเหลือมีอีกเยอะ คงจะไม่ห่วงยูทูบเบอร์เท่าไหร่ แต่แค่ส่ายหัวให้กับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจริงๆ ดูๆแล้วเหมือนจะกลัวแค่คนคนเดียวจริงๆ จุดๆๆเขามีอิทธิพลขนาดนั้นเลยหรือ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ ขี่ช้างจับตั๊กแตน ตำรวจปทส.
ตั้งขึ้นมาเพื่อปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น บุกรุกทำลายป่าเป็นร้อยไร่พันไร่ แอบขุดแร่ธรรมชาติจากดินจำนวนมาก หรือทำลายต้นน้ำลำธารขนาดใหญ่ โดยผู้มีอิทธิพลหรือชาวบ้านกลุ่มใหญ่ ไม่ใช่บุกรุกป่าครึ่งไร่ ตัดต้นไม้ต้นเดียว โดยชาวบ้านไม่ใช่นายทุน ปกติคดีแบบนี้ เป็นคดีที่ตำรวจพื้นที่ และถ้าทำผิดเล็กๆน้อยๆโดยชาวบ้าน ศาลจะปรับเกือบทุกราย ไม่ใช่ตายายรับจ้างจากนายทุนไปลักลอบตัดไม้จำนวนไม่น้อย พอถูกจับก็อ้างไปหาเห็ด ทำให้คนเข้าใจผิดว่าตายายแค่เก็บเห็ด ทำไมถึงติดคุก หาเห็ดไม่ติดคุก แต่ที่ติดคุกเพราะตัดไม้ทำลายป่าไปหลายสิบไร่ วันนี้ตำรวจปทส.ลดชั้นมาทำคดีตัดไม้หนึ่งต้น ที่อยู่บริเวณชุมชนติดถนนหลวง ใช้งบไม่น้อย แถมผู้บังคับการยังลงมานำทัพเอง เหมือนเกรงใจใคร มันไม่เหมาะสมจริงๆ นายพลไม่ใช่พลทหาร ควรไปรบกับนายทุนผู้มีอิทธิพล ดูอย่างตำรวจบางหน่วย ไปจับเจ้าของบ่อน ยึดทรัพย์ 700-800 ล้าน แถมอยู่เบื้องหลังจ้างฆ่าคน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ จากทาง Facebook ของทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ โดยมีชื่อบทความว่า 11 พฤษภาคม 2564 วันวัดใจตำรวจ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นตอนที่ 2 นะครับ ซึ่งมีข้อความดังนี้ แต่เท่าที่ทนายทราบมา คดีนี้คงลากไปเรื่อยๆ เพราะเป็นซีรีส์ปิดไม่ลง คนกันเองทั้งนั้น ไล่เรียงกันมาตั้งแต่บ้านสี่หลังไปยังตำรวจท้องที่ จึงหาทางลงยาก น้องชมพู่ไม่ได้ตายเพราะถูกทำร้าย ตามผลชันสูตรของแพทย์ แถมหาสาเหตุการตายไม่ได้ เพราะน้องตายเพราะร่างกายเสียน้ำเนื่องจากอากาศร้อนจัด ขนาดในที่โล่ง วันนั้นยัง 40 องศา แต่ถ้าอยู่ในรถล่อเข้าไปเกือบ 100 องศา มีหรือน้องชมพู่จะทนได้ รู้กันเท่านี้ก็พอครับ นอกนั้นไปเดาๆกันเอง พอเดาได้นะครับ น้องตายที่ไหน เพราะเหตุใด งานนี้ FC ลุงพลสบายใจได้นะครับ ลุงพลมีทุกขลาภ คือมีทั้งทุกข์และลาภ แต่ลาภนั้นเห็นชัดเจน แต่ทุกข์นั้นคงผ่านพ้นไปได้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคงไม่ยอมให้ออกหมายจับคนที่ไม่ได้ทำผิดแน่นอน ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล เสาร์ที่ 3 เมษายน 2564 กรุงเทพมหานคร ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่า คุณทนาย วันนี้คนกกอกที่ทนายบอกสงสารเขา เรื่องโดนฟ้องคดีตัดไม้ช่วยลุงพล วันนี้เขาโดนหมายเรียกให้เข้ากทม.เขาเครียดมาก อยากให้ทนายช่วยเขาด้วย สงสารเขาน่ะ และไม่รู้คนอื่นจะโดนเรียกหรือเปล่าค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า คุณทนายนิทัศน์จ๋า เมื่อไหร่พระพุทธรูปที่คุณทนายเอาไปให้ยายอุ่น กับผู้ใหญ่จะได้มาประดิษฐาน ให้เห็นสักที รอดูอยู่นะจ๊ะ ทวงถามยายอุ่นกับผู้ใหญ่ไปทีสิจ๊ะ ถัดมานะครับบอกว่า โอเค ถ้าขาดอากาศหายใจและร้อนจัด นี่มองออกเลยครับ ถัดมานะครับบอกว่า คดีนี้มันเป็นคดีที่คำโบราณเรียกเส้นผมบังภูเขา ไม่น่าเชื่อ แต่เหลือเชื่อนะคะ ทนาย คดีเดียวมันครอบคลุมเรื่องหลายๆเรื่องอยู่ในเหตุการณ์ ตาสีตาสาถ้าติดตามข่าวก็รู้แล้ว ใครทำน้องสรุปพูดมากไม่ได้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ จากทาง Facebook ของทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ 11 พฤษภาคม 2564 วันวัดใจตำรวจ 11 พฤษภาคม 2564 เป็นวันครบรอบ 1 ปีวันหายตัวของน้องชมพู่ ดังนั้นจึงเป็นวันวัดใจตำรวจว่าจะแขวนคดี งดสอบสวน หรือจะทำการสืบสวนสอบสวนต่อไป ซึ่งระเบียบของสำนักงานตำรวจไม่ใช่ตัวบทกฎหมาย ตัวบทกฎหมายมีเพียงวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 140 ที่ให้อำนาจพนักงานสอบสวน มีอำนาจส่งสำนวนไปยังพนักงานอัยการ พร้อมความเห็นให้งดการสอบสวน ซึ่งจะงดหรือไม่งด ก็เป็นอำนาจของพนักงานอัยการอีกชั้นหนึ่ง แต่มาตรา 140 มิได้กำหนดกรอบเวลา ไว้ว่าพนักงานสอบสวนจะต้องส่งความเห็นไปยังพนักงานอัยการเมื่อใด มีเพียงระเบียบปฏิบัติของทางตำรวจเท่านั้นที่กำหนดไว้ว่า คดีอุกฉกรรจ์ที่จะงดการสอบสวน ต้องสืบสวน สอบสวน ติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี จึงจะงดการสอบสวนได้ โดยพนักงานสอบสวนต้องเสนอ งดการสอบสวนไปตามลำดับชั้น เพื่อพิจารณาก่อนเสนอไปยังพนักงานอัยการ ดังนั้นคดีน้องชมพู่ ผู้มีอำนาจสั่งให้งดการสอบสวน จึงต้องเป็นระดับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ระดับผู้บังคับการ หรือผู้บัญชาการ หรืออาจเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เป็นได้ และเมื่อมีคำสั่งแล้ว ต้องส่งสำนวนที่งดการสอบสวนไปยังพนักงานอัยการ โดยพนักงานอัยการจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ได้ ถ้าพนักงานอัยการไม่เห็นด้วย ก็อาจตีกลับให้สอบสวนต่อไป เรียกว่าลากกันยาวเลยครับ